สวัสดีค่ะ หมอเบสนะคะ วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการรับบริการทางทันตกรรมของโครงการ First to forever ที่โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์กันค่ะ เราตามกันมาดูดีกว่าว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้รับแบบประเมินความเสี่ยงฟันผุเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยกรอกข้อมูลการดูแลสุขภาพของช่องปากของน้องที่บ้าน รวมถึงการรับประทานอาหารว่าง วิธีการดูแลฟันอื่นๆนะคะ ขั้นตอนที่ 2 คุณหมอก็จะตรวจในช่องปากให้ว่ามีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุหรือเปล่า อย่างเช่น มีคราบจุลินทรีย์ มีฟันผุหรือว่ามีเหงือกอักเสบหรือเปล่าค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3 คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะได้รับการสอนแปรงฟัน โดยคุณหมอเนี่ยก็จะช่วยแนะนำวิธีแปรงฟันให้อยู่ข้างๆเลยค่ะ ต่อมาคุณหมอก็จะตรวจฟันอีกครั้ง รวมถึงขัดฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ให้น้อง หลังจากนั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาสรุปแบบประเมินความเสี่ยงฟันผุเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รับคำแนะนำการดูแลน้องอย่างเหมาะสม ก็จะมีใบตรวจฟันอันนี้ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าตอนนี้น้องมีฟันทั้งหมดกี่ซี่ สุขภาพช่องปากน้องเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีการสรุปคำแนะนำทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้รับชุดดูแลฟัน ประกอบไปด้วยแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ข้อมูลการดูแลฟันค่ะ คลินิกทันตกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ของเรา ได้เข้าร่วมโครงการ First to forever กับคลินิกและโรงพยาบาลทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมให้คุณพ่อคุณแม่ พาน้องๆมาตรวจสุขภาพช่องปากตั้งแต่ซี่แรกขึ้นหรืออย่างช้าไม่เกิน1ขวบ เพื่อที่จะได้เรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพช่องปาก วิธีการแปรงฟัน เลือกยาสีฟัน เลือกแปรงสีฟัน เพื่อให้น้องๆเนี่ยมีสุขภาพช่องปากที่ดี ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นจนถึงตลอดไปเลยค่ะ